สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันศุกร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ อัปเดตภาพรวม XAU ภาคเช้านะครับ เมื่อคืนนะครับ ปรับมาลึกพอสมควรนะครับ อธิบายใน Time Frame Day แบบนี้นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ มีนานะครับ ปี หกสี่ ทำโลไว้ตรง หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นก็ปรับขึ้นนะครับ อันนี้คร่าวๆนับเป็นหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ปรับลงมานะครับ นับขึ้นสองนะครับ ประมาณ หนึ่งหกเจ็ดแปด สังเกตว่ามันมีการยกโลมานิดนึงนะครับ ตรงนี้อยู่ตั้งแต่เดือนนะครับ เมษานะครับ ผ่านมาหนึ่งเดือน เดือนพฤษภานะครับ ปรับขึ้นไปนะ ยาวๆนะครับ ทำไฮไว้ตรง หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับ หลังจากนั้นก็ปรับลงมานะครับ ตรงนี้ลองเป็นขึ้นสามนะครับ ลักษณะที่ปรับลงมาเนี่ย ตรงนี้ปรับลงมานะครับ เป็น A นะครับ เป็น B นะครับ แบบแฟลตนะ น่าจะเป็น weak B นะครับ weak B แล้วก็ปรับลงขึ้น C มานะครับ ขึ้น C เมื่อคืนนะ ลงมาแนวสำคัญพอดีนะครับ หนึ่งเจ็ดหกเก้า นะครับ แล้วก็เด้งนะ นะครับ อ่า นัยสำคัญอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้แล้วเนี่ย มีโอกาสจะเด้งกลับนะครับ ทีนี้เรามองลงมาเนี่ยนะครับ อ่า คลื่น C ก็ลงมาลึกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่มาแลบในพื้นที่ของคลื่นสองนะครับ หรือว่าตรงหัวหนึ่งนะ ตรงเนี้ยก็มองว่ามันการเป็นการย่อนะ มันจะมีโอกาสปรับขึ้นได้นะครับ แต่ก็ปรับลงมาลึกพอสมควรนะครับ นะครับ เมื่อมาถึงแนวสำคัญตอนนี้เด้งไปเมื่อคืนนะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูภาพใกล้ๆกัน อันดับแรกผมเปลี่ยนไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตั้งแต่นี้ไปนะ ตั้งแต่โลของเมื่อคืนเนี่ยนะครับ นะครับ ผมจะเอาฟิโบชุดนี้ออกก่อนนะ แล้วก็ดูตั้งแต่นี้ไปนะครับ เปลี่ยนไปดู time frame สักหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่าภาพมันประมาณนี้นะครับ เหมือนจะมีการยก low ขึ้นมา ทีนี้เรามาย้อนภาพมาดูนิดนึงนะครับ ชุดนี้ลงมานะครับ ชุดนี้ rebound ชุดนี้ลงมานะครับ ชุดนี้ rebound ชุดนี้ลงมานะ เมื่อคืนนะ ถ้าเราดูในภาพใหญ่เขาเด้งตรงแนวสำคัญพอดี ใช่ไหมครับ แต่ถ้าภาพย่อยๆตอนที่เขาลงมาเมื่อคืนนะ อธิบายเราวัดลงมาแบบนี้นะครับ เราเราวัดลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะเมื่อคืนนะ มันก็จะลงมาตรงนี้แหละนะครับ ที่ที่เราโพสต์ไว้นะครับ ใน ในแฟนเพจนะ เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับ ที่แฟนเพจของเรานะครับ อ่าแฟนเพจเรานะ อ่าเพจเทรดทองนะครับ ภาพของเมื่อวานนะตอนที่ผมโพสต์ไปนะครับสิบสามชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับ อ่ามุมมองแบบนี้เลยนะเรามองว่า ตอนที่เขาลงมานะครับเขาเด้งน้อยๆนะครับเขาจะลงมาตรงนี้ นะครับ เวลาลงมาเนี่ยเรามองทีละโซนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า สรุปว่าเมื่อคืน นะครับเขาก็เด้งอยู่ประมาณนี้นะครับ เขาก็เด้งอยู่ประมาณเดี๋ยวดูกราฟทีนะ เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็เด้งอยู่ประมาณ อันนี้โลอยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนะครับขาดไปนิดนึงนะ คือคือถ้าเรามองตรงนี้นะครับไอเดียเนี่ย ถ้าเราดูตามกราฟเนี่ย มันมันจะลงมาถ้าเราเทียบตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะที่ลงมามันก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขาด ขาดไปสองเหรียญนะ แล้วก็ดีดกลับไปเมื่อ เมื่อตอนประมาณสัก ก่อนก่อนปิดตลาดนะครับทีนี้เปิดของวันใหม่มาเนี่ย นะครับตามเวลาบ้านเราก็เหมือนเขาพยายามจะ rebound นะ ทีนี้เวลาตอนที่เราเทรดเนี่ยนะครับ คือตอนที่ผมอัปเดตให้พวกเราฟังนะพวกเราดูตามผมนี่นะครับ อ่าที่เราอัปเดตไปเมื่อคืนเนาะ เนี่ย เรามองมันจะเด้งอ่ะมันมีโอกาสจะเด้งขึ้นมานะครับ คืออันนี้นะครับถ้าเราใช้แพลตฟอร์ม เอ็ม ที ไฟว์ บ้างอะไรบ้างเนี่ยครับตัวเลขแต่แตกต่างกันบ้างนิดน้อยนะแต่ว่าไอเดียมันเหมือนกันนะ เรามองมันจะเด้งมานะครับทีนี้ เช้านี้จะเด้งประมาณไหนนะเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ อ่าไม่เรายังไม่ต้องมองอะไรไกลเลยนะครับเราดูตรงนี้ก่อนนะ เราดูจากไฮที่เขาลงมานะครับ ระยะหวังผลเช้านี้ก็ ถ้าเราดูภาพใกล้ๆเนี่ยอันนี้ผมดูในหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับลองเปลี่ยนไปดูสักสิบห้านาทีนะ เราเราก็จะเห็นแท่งราคามากขึ้นนะ ก็จะเห็นว่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับมันมีการยกไฮ ขึ้นมาหน่อยๆนะครับแล้วก็ย่อมาไม่ทำโลใหม่นะ เช้านี้ก็มีโอกาสจะปรับขึ้นมาทางนี้นะครับ ขึ้นมาทางนี้นะครับ แต่ว่าการที่ปรับขึ้นมาต้อง confirm ว่าผ่าน high เดิมมานะครับก็จะปรับขึ้นมา อันนี้เราวัดโดยสัดส่วนนะครับตาม สัดส่วนการ rebound นะถ้าถ้า new high ผ่านตรงนี้มา ก็จะมีโอกาสขึ้นมาตรงนี้นะ หนึ่ง เจ็ด แปด หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้านะหนึ่ง เจ็ด เก้า หกนะครับแล้วก็หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ นะครับ ทีนี้ ให้ดูที่กลุ่มเรานิดหนึ่งนะครับ Go Trader เนาะ ดูที่เพจต่อก็ได้ครับที่มองนะตอนที่แอดมินโพสต์ไปสองชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะครับ มัน มันเด้งตรงนี้นะ นะครับ เราก็มองว่ามันมีโอกาสจะเด้งไปทางนี้นะ อ่า ตัว แนวเด้งก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องตามดูที นะครับ ก็สรุปว่าภาคเช้านี่นะครับมีโอกาสจะ rebound นะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ติดสถานะไม่สูงมากเลยนะครับ ถ้า ถ้าเขา rebound ให้นะ แนะนำว่าพิจารณาออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งรับใหม่ก็ได้ นะครับ ทีนี้ลองดู เส้นความชันดูนิดหนึ่งนะครับ ตีที่ผ่านมา ก็แนว ต้านก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ แนวแรกๆนะ หนึ่ง เจ็ดเก้า อ่า หนึ่งเจ็ด ตัวนี้เก้าศูนย์นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าหก หนึ่งแปดศูนย์สาม เนี่ยอาจจะไปตรงนี้ อันนี้โดยโดยวัดจาก high low นะ แต่ว่าถ้าเราวัดจากชุดที่กำลัง rebound อยู่เนี่ยนะครับ เราใช้วัดแบบนี้นะ ขึ้นไป อ่า แล้วก็ไปวางประมาณนี้นะครับ ก็มีโอกาสจะ rebound นะครับ นัยยะหวังผลเช้านี้ก็มีโอกาสขึ้นมาตรงนี้นะ นะครับ แปดสี่ นะครับ แปดแปด เก้าศูนย์ แล้วก็ประมาณ เก้าสาม นะ ก็น่าจะพอดีนะ อ่า ถ้าอย่างนั้นคนที่มีนะ ติด buy อยู่โซนนี้นะ ดูแนวพวกนี้ไหมนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หนึ่งเจ็ดแปดแปด หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าสาม ก่อนนะครับ อาจจะมีโอกาสได้ปิดนะ นะครับ เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นไป นะครับ แล้วย่อกลับมาคราวหน้านะครับ ไม่ทำ low ใหม่ในกรณีว่ามันผ่าน break trend line พวกนี้ไปนะครับ แล้วย่อกลับมารอบหน้าเนี่ยไม่ไม่ทำ low ใหม่เนี่ยเดี๋ยวค่อยหาจังหวะ buy กัน แต่เบื้องต้นเช้านี้มองว่า XAU นะครับ มีโอกาสที่จะ rebound นะ อันนี้ time frame สิบห้า นาทีนะครับ มีโอกาส rebound เพราะว่าเมื่อคืนเขาลงมาถึงแนวสำคัญพอดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ XAU USD สวัสดีครับ